ก็กลับสวัสดีชาวสกาทุกคนด้วยนะก็อยู่ผมแล้วครับเอกนะวันนี้พบกับการอัปเดตกิจกรรมนะ เผื่อใครเผื่อใครจะเอาเหรียญ วี พี ที่สิบเอ็ดที่เรา pre-register ไปแลกนะครับจากกล่องนี้นะถ้าจำไม่ผิดนะเห็นปะ นี่สำหรับใช้แลกสกิน Valor Pass สี่สิบเอ็ด ในหน้า Valor Pass ตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคม นะปีหกหกเป็นต้นไปก็วันนี้แหละสามารถแลกได้นะแต่จะเป็นบัตรเช่านะถ้าจำไม่ผิดก่อนจะไปดูเราไปดูในส่วนของสกินคิวเลนกัน ในส่วนสกินคิวเรนจะเป็นสกินนี้ลดราคาด้วยนะ
แกไม่รู้หรอกว่า
นี่นี่
I am an assassin, but also a hip-hop enthusiast.
อ่า ค่อนข้างสวยไปในระดับที่ดีมากเป็น limited ระดับสี ส้มอมเหลืองนะแปลกไหมแต่มันมีระดับนี้จริงๆนะ <laughs> ผมไม่ได้ล้อเล่นซึ่งมีปรับแต่ง ชิ้นส่วนสามารถเล่นได้เล่นเพื่อเอารับชิ้นส่วนมั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะเดี๋ยวเรากดไปดูก็ได้ นะ ก็ค่อนข้างสวยนะชิ้นส่วนเดี๋ยวเรากดไปดูแล้วกันช่วงหน้าไอ้นั่นแล้วนะ ไป นี่ครับส่วนประกอบนะจำนวนในการเข้าร่วมโหมด ห้าวี ห้า หรือจะอันดับหนึ่งครั้งก็จะสามารถได้ชิ้นส่วนนี้เลยนะ อ่าค่อนข้างดีนะครับ ก็ในส่วนของแลกเหรียญ Valor Pass อันเดิมก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะส่วนอันใหม่ก็จะมีในส่วนของที่เรา pre-register ไปนะครับนี่นะ Valor Pass Season สี่สิบเอ็ด นี่นะ แลกได้ตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดนะครับที่เราพูดไปนะก็กดแลกเลยนะครับ อ่า กดแลกเสร็จยังไงต่อกดแลกเสร็จแล้วก็ต้องไปกดเปิด ใช่ไหมทุกคน ถ้าจะไม่ผิดจะเป็นบัตรเช่าทั้งหมดเลยนะครับนี่นะ จะเป็นในส่วนของนี่ไฮเตเซน จะเป็นควอนตัมเซนนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นบัตรเช่าเป็นควอนตัมเซนของเฟนิกซ์แล้วก็ควอนตัมเซนของดาซี่ใช่ไหม มีชิ้นส่วนด้วยนะค่อนข้างดีนะครับเอ๊ะ สองอันนี้ไม่ใช่บัตรเช่าหรอเป็นตัวละครเลยทุกคน เป็นสกินเลยผมพูดผิดอีกแล้วผมเมาอีกแล้วเดี๋ยวเราลองไปดูกันนี
สำแดงวิถีแห่งนินจา
่ สำแดงวิถีแห่งนินจา ค่อนข้างเท่นะ
The door to another dimension opens now!
นี่ Dimensional Portal Dimensional Q แล้วก็ Dimensional อะไร Walk ทำไมเราพูดสลับกัน <laughs> โอเคได้อยู่แหละนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการอัปเดตนะเดี๋ยวเราจะทำการรีวิวในสองสกินนั้นภายในน่าจะประมาณ วันที่สองกับวันที่สามแล้วก็วันที่สี่นะ เพราะว่า เราจะรีวิวก่อนนะครับ อ่า ตามที่เราสัญญากันไว้นะ ส่วนอันนี้ก็น่าจะเลเวลอะไรอะเลเวลหกสิบปะอืม ถ้าเดาไว้นะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ชอบกดไลค์ด้วยใช้กดแชร์กด subscribe จะเป็นกำลังใจคนทำคลิปให้ครับ ส่วนจะเป็นคลิปก่อนต่อไปนั้น <laughs> จะไม่ได้เป็นคลิปใดต่อไปนั้น เรา spoil ไว้แล้วนะ เป็นคลิปก่อนนะครับ คลิปต่อไปนะ ก็เดี๋ยวเจอกันจ้าเนบัตรเด้อย่าลืมกดไลค์นะกด sub นะ bye